อย่าโอ้ โอ้เนาะ
ของผีนะ
ขอบใจมากขอบใจมาก เออร้อนบ่ดิ อืม ร้อนยังใครไม่ได้เลย
เม็ดสาคูต้นครับ
ซากู
ครับ
มาทำเป็นไข่มุกนี่นะ
ครับ
เออหนุ่มเหนียวเลย
Wow.
เป็นอะไรผลิตภัณฑ์
ตัวไม้ของพัทลุงครับ
นี่นะมีประโยชน์กันนะ
ครับ ครับมีประโยชน์กัน
โอ้ดีจังดีจัง มีค่าดีวิไลเลย
ครับ
สุดยอดด้วยร้อยอย่างงูเนาะก็จะมาก็ยังก้อนนะแก้วนี่ เออไปวะ
สวัสดีครับ วันนี้กระผมนะครับจะพาทุกท่านมารู้จักกับเม็ดไข่มุกสาคูต้นกันครับ แต่เอ๊ะคิดว่าหลายท่านสงสัยใช่ไหมครับ ว่าเม็ดไข่มุกที่ผมได้กินไปนะข้างต้นเนี่ยทำมาจากอะไร ซึ่งวันนี้ผมมีคำตอบมาให้ทุกท่านครับ ไปดูกันเลยครับ เม็ดไข่มุกสาคูต้น ผลิตมาจากสาคูต้น
Wow.
สาคูต้นเป็นพืชตระกูลปาล์มพบได้ในเขตร้อนชื้น โดยเฉพาะในทวีปเอเชียและอเมริกาใต้ ซึ่งมีอุณหภูมิและความชื้นสูง จึงเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของสาคูต้นเป็นอย่างดี สำหรับประเทศไทยเรานะครับ จะพบได้ในพื้นที่ของภาคใต้ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่น้ำขังอยู่ตลอด เราเรียกกันว่าป่าพรุนั่นเองครับ สามารถพบเจอได้มากที่สุดก็คือในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุง สาคูต้นครับมีลักษณะทางพฤกษศาสตร์เป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่ง เมื่อโตเต็มที่แล้วนะครับ เขาจะมีลักษณะคล้ายต้นมะพร้าว ใบมีลักษณะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว ดอกมีลักษณะเป็นช่อคล้ายเขากวาง ผลมีลักษณะกลมด้านบนแบน รากเป็นรากฝอย สามารถขยายพันธุ์ได้ 3 แบบครับ ได้แก่ 1. แบบเมล็ด 2. แบบหน่อ 3. แบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ สาคูต้นสามารถแบ่งได้เป็น 2 สายพันธุ์ครับ คือสายพันธุ์ยอดขาวและสายพันธุ์ยอดแดง สำหรับประเทศไทยเรานะครับ นิยมปลูกสายพันธุ์ยอดแดงมากกว่ายอดขาวครับ เพราะสายพันธุ์ยอดขาวจะมีหนาม ส่วนสายพันธุ์ยอดแดงจะไม่มีหนาม สาคูต้นครับมีอายุเติบโตสูงสุดถึง 12 ปีเลยนะครับ ซึ่งช่วงที่ดีที่สุดนะครับของการนำมาผลิตแป้งสาคูต้น 100% นะครับ คือช่วงระยะอายุ 8-10 ปี สาคู 1 ต้นนะครับ สามารถทำแป้งสาคูได้ประมาณ 70-80 กิโลกรัม แต่ถ้าเราไม่นำมาใช้ประโยชน์นะครับ เมื่อเขาครบอายุ 11-12 ปีเนี่ย เขาก็จะยืนต้นตายไปในที่สุดเลยนะครับ ครับ เราไปดูขั้นตอนการผลิตแป้งสาคูต้น 100% กันนะครับ กระบวนการแรกนะครับ เราต้องคัดเลือกต้นสาคูนะครับที่มีอายุ 8-10 ปีนะครับ ซึ่งสังเกตได้จากชั้นดอกของมันนะครับ เมื่อเลือกต้นสาคูได้แล้วนะครับ ก็นำมาตัดเป็นท่อนนะครับท่อนละ 1 เม็ดครับ จากนั้นนะครับเราก็นำท่อนนะครับ มาปอกเปลือกออกให้หมดนะครับ แล้วนำมาขูดหรือตรูนนั่นเองครับ ทำให้เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อยุ่ยๆนะครับ ลักษณะคล้ายมะพร้าวขูดนะครับ เมื่อเราได้เนื้อที่ยุ่ยแล้วนะครับ เราก็นำมาคั้นเอาแป้งนะครับ โดยมีกระบวนการดังนี้ครับ เรานำถังน้ำนะครับที่มีน้ำสะอาดเต็มถังนะครับ มาวางไว้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำผ้าขาวบางนะครับ มาปกคลุมบนถังน้ำนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็นำแป้งสาคูวางไว้บนผ้าขาวบาง แล้วบีบคั้นอยู่ตลอด พร้อมกับเติมน้ำนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่าน้ำที่มีสีขาวขุ่นออกมานะครับ นั่นแหละครับก็คือตัวแป้งที่เราคั้นออกมาครับ ทิ้งให้ตกตะกอน1 ชั่วโมงนะครับ กรองน้ำออกให้หมดจากถังนะครับ แล้วนำเอาแป้งครับห่อด้วยผ้าขาวบางอีกครั้งนะครับ แล้วไปทิ้งให้สะเด็ดน้ำครับอีก1 คืนครับ เมื่อเราได้แป้งสาคูต้น 100% แล้วนะครับ เราก็นำมาร่อนแล้วก็นำไปตากแดดครับให้แห้ง เราก็จะได้สาคูต้น 100% กันแล้วครับ หลังจากที่เราได้แป้งสาคูต้น 100% แล้วนะครับ เราก็มาดูกระบวนการผลิตเม็ดไข่มุกสาคูต้นกันครับ นำแป้งสาคูต้น 100% นะครับ ผสมกับแป้งมันในอัตราส่วน 50:50 ครับ ผสมน้ำอุ่นนะครับ จากนั้นนะครับนวดแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันครับ แล้วนำไปขึ้นรูปขนาดเท่าเม็ดบัวลอยนะครับ นำไปตากแดด1 วันนะครับ พอได้เม็ดไข่มุกที่แห้งแล้วนะครับ นำมาต้มให้สุก 20 นาทีครับ เมื่อต้มสุกแล้วนะครับ เราก็นำไปล้างด้วยน้ำอุณหภูมิปกติ 2 รอบครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปเคี่ยวน้ำตาลอ้อยนะครับ และนำมาผสมกับเม็ดไข่มุกที่เราต้มเสร็จไว้แล้วนะครับ เราก็จะได้เม็ดไข่มุกที่นุ่มเหนียวหนึบพร้อมรับประทานแล้วครับ